เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอาไม่เอาเลยเฮีย
เฮ้ยนั่นมัน แบ็คแมน
โอ้
รีบเอาที่อ่านไม่ทัน
อะไร
Just come back to me อะไรวะ Just very DJ
คุณจะเล่นกับระเบิดเหรอฮะ
ไหน อุ้ย
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ได้ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just where you read from me.
ไหน ผมเจอเฮ้ย
อ้าวหนึ่งสอง
กดทำเชี่ยอะไรจริงจัง นี่กระดูก อ๋อเพื่อนมากอดไปเพื่อนมากอด
เนี่ย อ้าว action โอ้คุณนี่หน้าตาหน้าโดนหนีบมากเลยนะผมสุดยอดมากครับ เธอมานี่เร็ว ยอมวิ่งระวังโดนแทง เมื่อกี้โดนแทงมาด้วย
ใครแทง
วางใส่แม่ง ตัวปืนรีบขึ้นยานก่อนที่จะตาย